อ้าวเหรอ ไหน รูปูไง ไป เดินมาเลย อย่าเหยียบหอยล่ะ เห็นหอยแล้วขย่งขย่งหน่อย ค่อยๆค่อยๆเอาเท้ายัดลาบไป อย่าไปเหยียบหอย สีขาวๆว่าอย่าไปเหยียบ เหยียบที่ทรายสีดำๆปูเต็มเลย ฮะ
เราต้องผ่านคอ
อุ้ยอุ้ยอิง หีหีกรุบกรับ หีหีกรุบกรับ นู่นนะ วิ่งไปหาม้านู่น อ่ะ